มีตัวเดียว
แมงมุมสามตัวเองเหรอ หนูหันไลฟ์ว่าสาม
เดี๋ยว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 นี่ไม่ใช่
เอาอีกว่าเอาอีกว่า สองมุมสาม
ตัวดิน อ่ามาสองมาสอง ช้อนเดียวพอครับ ใส่ช้อนแดงครับ ใส่ฝั่งนี้ ให้เส้นน้ำถึงเลขห้านะครับผม ให้ดู
ได้กี่ตัวได้กี่ตัวแมงมุมกี่ตัว
แมงมุมสามตัวเต่า
เต่าทองได้
สามเหรอ
ทองตัวเดียวเต่าทองดีตัวเดียว
แมงมุมสามตัวเองเหรอ
จ้า
หาอีก
หนูเห็น
อะไรตัวนั่นน่ะ
ยูหันไลฟ์ว่าสามไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยอีหยังเนี่ย
อีอีขาวๆคืออย่างน่ะ
นี่นะเดียวกันกันเนี่ยนี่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพียสัตว์
นี่อันเดียวกันมันบ่ทันได้ไง
นี่นี่ไหม
ศัตรูพืชเบิดเลยเนี่ย
เออศัตรูพืชหมดเลยเนี่ยเนี่ย
สีแดงเนี่ยเนาะ
แมลงปอสามตัว
ศัตรูธรรมชาติ
อันนี้
มันสิปราบได้หลายอยู่
อันนี้ก็ ศัตรูพืชมากกว่า
ศัตรู
ธรรมชาติ
ศัตรูธรรมชาติ
ที่นี่ไอไอตัวไม่ดีก็คือตั๊กแตน
จะบังหน้าจอไหมล่ะบังหน้าจอให้ยัง
และอื่นๆด้วย อื่นๆก็มีผีเสื้อหญ้า แล้วก็อื่นๆมีรวมกันเป็นสามตัวค่ะ
สามตัว
อันนี้นะคะเพราะอ่าตอนที่เขาไปทำนะ อย่างที่หัวหน้าปอบอกต้องใส่แมสใส่ถุงมือ แล้วก็ตอนเทค่ะ มันเป็นฝุ่น พยายามอย่าให้มันฟุ้งโดน เพราะว่าตัวเองจะหายใจเข้าไป เนาะ ใช่
ไปบ่ได้ไปเฮาสินั่ง
ปิดให้สนิทก่อน
ปิดให้สนิทเลย
เอากระตุ้นเชื้อทำยังไง กระตุ้นเชื้อ
เสียก่อน
กระตุ้นเชื้อทำยังไง
แข้งไปแข้งมาค่อยๆจ้ะแข้งไปแข้งมาเออค่อยๆแข้งไปแข้งมา
แข้ง จับปากจับก้น
จับมา
เออแข้งไปแข้ง
ไม่เอา
อ่า
มา
ใช่ครับต้องเป็นอย่างเงี้ยไม่มีเชื้ออื่นปนถ้ามันมีสีเหลืองสีเขียวปนเดินมาแสดงว่าถ้าเป็นสีเขียวล้วนเงี้ยใช่อยู่แต่ถ้ามันมีเหลืองมีอะไรปนมาส้มเงี้ยเนี่ยแสดงว่าปนเปื้อนครับ
สีดำ
เราให้แค่ เนี่ย ให้มันเราจะเอาน้ำสีเขียวๆมันเนี่ยค่ะมา
เม็ดเขายังเหลือคือเก่า
เออเม็ดข้าวยังเหลือเหมือนเดิม